สวัสดีครับ เมเบิลบางนา กม.26 ยินดีต้อนรับครับ ติดต่อส่วนไหนครับ เพื่อความปลอดภัยโครงการ ตามมาตรฐานแสนสิริ ขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลก่อนเข้าพื้นที่ครับ คุณท่านไม่มีข้อมูลในระบบ ขออนุญาตบันทึกข้อมูลครับ รบกวนแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่สแตมป์ในระบบก่อนออกนอกพื้นที่ และใช้ความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขออนุญาตแนะนำเส้นทางครับ คุณท่านขับไปตรงไปด้านขวามือ เลี้ยวขวา มีที่จอดรถอยู่บริเวณคลับเฮาส์ และสำนักงานนิติกรอยู่บริเวณคลับเฮาส์ด้วย มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกที่จอดรถด้วยครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลก่อนออกนอกพื้นที่ครับ มีข้อมูลสแตมป์ในระบบก่อนออกนอกพื้นที่เป็นที่เรียบร้อย หวังว่าท่านจะประทับใจในระบบความปลอดภัยของแสนสิริ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ